จะพามาดูทางลง ทางไปบ้านสวนนาไร่ใบบุญนะคะ นี่พอมาถึง สามแยก น้อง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  พอมาถึงสามแยกตรงนี้ ข้างหน้ามันจะเป็นอ่างน้ำนะคะ คือห้วยกุดน้ำใส เห็นไหมคะ เป็นอ่างน้ำ เนี่ยถ้าทางซ้ายก็จะออกไปถนนดำ อ่างน้ำนี่ สวยไหมคะ นี่นี่นี่คือวิว ทางที่จะไป บ้านสวนนาไร่ใบบุญค่ะเราเลี้ยวขวา เราเลี้ยวขวานะคะ ขวา เอาให้ชมวิวสวยๆเช้าๆค่ะ นี่ อันนี้คืออ่างน้ำของกุดน้ำใส บ้านกุดน้ำใสอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ค่ะ เราเลี้ยวขวาลงมาแล้ว เลี้ยวขวาลงมาแล้ว จะมีจุดเด่นค่ะ จะมีจุดเด่น บ้านเราเรียกต้นฉำฉานะคะ เรียกต้นฉำฉา นี่มีจุดเด่น ตรงต้นฉำฉา จุดจำ แล้ว ตรงต้นฉำฉาเนี่ย เป็นทางเลี้ยวขวาลงไป บ้านสวนนาไร่ ใบบุญนะคะ นี่อ่ะ นี่เลี้ยวขวา นะคะ เลี้ยวขวานะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ทางลงบ้านสวนเรานะคะ นี่ค่ะ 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 นี่ทางลงบ้านสวนเราเลย โอเค เยี่ยมชมบ้านสวนนะคะ เยี่ยมชมบ้านสวนนี่ทางลงไปบ้านสวนนาไร่ใบบุญค่ะ